สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ กับเกม Fisch ผมจะมาสอน macro แบบจับมือทำนะ ทุกคนทำตามผมรับรองได้แน่นอน macro นี้ ทำได้เฉพาะในคอม ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลย นี่ดูอันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ โอเคนะ ตามนี้เดี๋ยวผมจะจับมือทำนะครับทุกคน ผมขอหยุดก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวออกเกมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยว สักครู่หนึ่ง เข้าเกมเราก่อน คราวนี้เดี๋ยวลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ปักหมุดไว้นะใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ทุกคน ทุกคนโหลดมาแล้วทำตามผมเลยนะครับ เข้าเกมเรา มา ปึ๊บ ตอนแรกเราต้องโหลดอันนี้ครับ Auto Hotkey เนี่ยกดดาวน์โหลดแล้วก็อันเนี้ยโหลดมาเลย มันไม่ต้องลงอะไรมากเลยครับโหลดมามันก็จะเป็นไฟล์แล้วเราก็กดออกได้เลยนะครับ ส่วนอีกอันเป็นอันนี้อันนี้นี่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 เดี๋ยวผมจะทิ้ง ส่วนอีกอันเราก็กดมาที่โค้ดเนี่ยแล้วก็อันนี้เลยเนี่ย ดาวน์โหลดไฟล์ zip เนี่ยนะโอเคนะจะได้มา3ไฟล์นี้ นะครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับ นี่อย่าง Auto Hotkey ผมก็กดลงเลย มันไม่ต้องลงอะไรมากนะครับ คราวนี้เราก็มากด พอเราโหลดเสร็จเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ฮะ เรากดตรงนี้คลิกขวาปุ๊บ นี่แล้วก็ exchange อันเนี้ย x อะไรเนี่ยนะ o เนี่ยเห็นป่ะครับกดไปทีนึงแล้วมันจะมาเป็นไฟล์นี้ครับ นี่พอมาเป็นไฟล์นี้ปุ๊บเราคลิก โอเคไหม จากนั้นเราเนี่ยตัว S เนี่ย setting เนี่ยครับคลิกเข้าไปปุ๊บ ตอนนี้จะเป็น 0.15 แต่ว่าเราลบให้เหลือแค่0แค่นั้นเองแค่นี้ทุกคนทำแค่นี้ แล้วเปิดหน้านี้ไว้นะครับมา แล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับนี่สอน macro แบบ ช่ำๆนะทุกคน ช่ำๆนะทุกคนเดี๋ยวผมหาที่ตกก่อน ตรงนี้ก็ได้ยืนตกตรงนี้แหละอ่ะ ก่อนแรกคือ ต้องถือเบ็ดนะครับกดคลิกถือเบ็ดให้เบ็ดง้างแบบนี้เนาะทุกคน จอต้องประมาณนี้นะครับ จากนั้น ต้องถือเบ็ดที่สำคัญต้องถือเบ็ดและกดที่รูปถ่ายนะโอเคไหมให้ไม่มีอะไรในนี้นะ โอเคนะงั้นแล้วจากนั้นเราก็กด เราเซตศูนย์เรียบร้อยเนาะเซตศูนย์อย่างที่ผมบอกนะครับ control ศูนย์นะ โอเคแล้วจากนั้นเราก็กด double click ตรงนี้เลยครับปึ๊บ จากนั้นก็ จัดได้เลย นี่แล้วเดี๋ยวมันจะจัดการให้เราปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเร็วเร็วจัด นี่นี่ทุกคน นั้นเราก็ปล่อยเลยนะครับประมาณนี้ทุกคนทุกคนว่าไง นะกดติดตามไว้เดี๋ยวมีอะไรนะเดี๋ยวมาอัปเดตนะเนี่ยเดี๋ยวรอตกให้สักตัวเห็นไหม macro มันจัดการให้หมดผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอเคนะ ทำตามผมจับมือทำนะครับทุกคน ดูชิลชิลโก ได้ตอนนี้อาจดื้อหน่อยแต่ได้แน่นอนเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมจบจากนั้นมันก็โยนต่อนะโอเคนะ ตามนั้นครับทุกคนแต่ถ้าจะหยุดกด spacebar นะครับทุกคน กด spacebar กด spacebar นี่หยุดเห็นไหมโอเคนะ แต่ที่สำคัญห้ามลืมกดตรงรูปถ่ายรูปเนี่ยคือห้ามลืมเด็ดขาดไม่งั้นมันจะกดมั่วไปหมดเลยนะครับ โอเค รูปถ่ายห้ามลืมแล้วก็ต้องจกเบ็ดออกมาด้วยนะครับห้อยหลังไม่เอาต้องจกออกมาโอเคแค่นี้จบกดติดตามด้วยไป